กวนจากห้องข้างๆเอ่อเป็นเป็นเป็นระยะระยะนอนอยู่ดับอยู่แล้วก็จะได้ยินเสียงเขาคุยโทรศัพท์ว่าโอเคแก้ปัญหาแล้วนะนู่นนี่นั่นก็คือแบบมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างรบกวนนิดหน่อยสำหรับ Privacy Wall ที่ตัดสินใจได้ติดตั้งกับทาง SCG นะคะก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆคือตอนแรกก็คาดหวังประมาณนึงแต่อันนี้มันก็คือเกินเกินความคาดหวัง ค่ะก็ชื่อนิวนะคะเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะบุ๊กเหมือนกันค่ะเอ่อเป็นพนักงานบริษัทเหมือนกันค่ะ
ค่ะปัญหาเรื่องเสียงที่เราใช้คอนโดนี้มานะคะก็คือ อ่าเราอยู่กันมาประมาณปีหนึ่งแล้วแล้วก็จะมีช่วงที่แบบว่ามีเสียงรบกวนจากห้องข้างๆอ่าเป็นเป็นเป็นระยะระยะบางช่วงก็คือมีบ้างไม่มีบ้างแต่คือห้องข้างๆไลฟ์สไตล์เขาจะเหมือนแบบว่าเล่นดนตรีร้องเพลงแล้วก็เป็นไอทีก็จะทำงานกลางคืนตีสองตีสามตื่นมาคุยงานบ้างซึ่งบางครั้งก็คือทางเราก็จะ นอนอยู่ดับอยู่แล้วก็จะได้ยินเสียงเขาคุยโทรศัพท์ว่าโอเคแก้ปัญหาแล้วนะนู่นนี่นั่นก็คือแบบมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างรบกวนนิดหน่อย <laughs> แต่ก็ใช้ชีวิตมาปีหนึ่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าต้องมองหาอะไรที่มันช่วย แบ่งเบาตรงนี้ไปให้เราหลับสบายยาวๆทั้งคืนนะคะก็เลยเริ่มต้นเริ่มต้นจากการเหมือน search ก่อนว่าโอเควิธีช่วยที่ป้องกันเสียงรบกวนมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นแล้วก็พูดตามตรงก็คือมีสองสามแบรนด์ในไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวคืออยากได้แบรนด์ที่ค่อนข้าง เหมือนเป็นที่ยอมรับแล้วก็รู้จักแล้วก็คุณภาพสูง แล้วก็ลองเปรียบเทียบราคาก็คือต่างกันไม่เยอะอะค่ะก็เลยเริ่มที่จะติดต่อทาง SCG ไป ค่ะ ใช้เวลาติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะไม่นานเลยก็คือ search ปุ๊บนิวก็ add ไลน์ไปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตอบว่าเดี๋ยวจะให้เซลล์ติดต่อมาก็คือภายในวันนั้นเลยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เหมือนโทรมาแล้วก็ให้ add ไลน์คุยกันแล้วก็ จุดเริ่มต้นคืออยากได้เร็วที่สุด ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเร็วที่สุดตามตารางก็คืออาทิตย์หน้าได้เลยก็รีบ confirm นู่นนี่นั่นกันคือก็เป็นไปตามนั้นเป๊ะๆเลยค่ะก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าโอเค ชื่อดังด้วยบริษัทแล้วก็เหมือนทางเซลล์น่ารักมากๆ nice มากๆแล้วก็โทรติดตามผล อะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็ให้เซ็นใบ เป็นเหมือนใบ ใบ quotation เออตกลงเรื่องราคากันแล้วก็มาดูสถานที่จริงค่อนข้างเร็วมากๆอะค่ะก็ประทับใจตั้งแต่เริ่มต้นเลย
Quotation
ค่ะ
ในส่วนของการให้ข้อมูล
เจ้าหน้าที่ที่มานะคะก็คือเหมือนติดต่อกันให้มาดูสถานที่จริงแล้วก็เหมือนทางน้องก็ถามว่าปัญหาที่พบอยู่คืออะไรบ้างแล้วก็เหมือนน้องก็แนะนำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น ผลิตภัณฑ์ว่ามีสองสองแบบก็คือ standard กับ Premium นะคะถ้าจำไม่ผิด ค่ะก็คือทางเรารู้สึกว่าถ้าจะทำแล้วราคาต่างกันไม่เยอะก็ขอ Premium ไปเลยน้องก็แนะนำค่อนข้างดีค่ะว่าความต่างของ standard กับ Premium ต่างกันยังไงบ้าง ก็ค่ะก็ตัดสินใจเลือกแบบ Premium แล้วก็เหมือนน้องก็ค่อนข้างเหมือนเอ่อเช็คเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขนาดของห้องอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ professional มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
คือรู้สึกได้เลยตั้งแต่คืนแรกค่ะก็นอนหลับสบายขึ้นไม่ได้ยินเสียงห้องข้างๆนะคะจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีปัญหาแบบเราจะได้ยินเสียงห้องข้างๆเวลาเขาเอ่ออาจจะดูหนังเสียงดังหรือว่าแบบเอ่อคุยโทรศัพท์เสียงดังอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างในช่วงกลางคืนนะคะก็คือหลังจากที่ติดตั้งแล้วคือนอนหลับสบายมากแล้วก็รู้สึกแบบประทับใจมากๆค่ะ
ขอเสริมนิดนึงค่ะก็คือปกติเหมือนของหล่นหรือเขาเปิดประตูเสียงดังอ่ะอันเนี้ยอันก็จะถ้าห้องเราเงียบเราจะได้ยินแต่คือค่อนข้างดูไกลมากๆว่าแบบปิดประตูหรือเสียงเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยเห็นได้ชัดเลยว่า เหมือนอยู่ไกลอ่ะก็รู้สึกประทับใจค่ะแล้วก็คิดคิดว่าเลือกถูกมากๆเลย
ก็ plan ของช่างที่มาติดตั้งนะคะก็ตรงตามเวลาที่ได้นัดหมายไว้นะคะก็ ช่างนะค่อนข้างจะ professional มากๆนะคะจากที่ดูการทำงานนะคะคือเขามีการ วัดระยะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะเป๊ะเลยแล้วก็รู้สึก วางใจอะค่ะเวลาทำงานก็ งานเรียบร้อยค่ะไม่ได้เหมือนเลอะเทอะตรงส่วนที่ไม่ได้ทำงานนะคะ
ค่ะก็สำหรับ Privacy Wall ที่ตัดสินใจได้ติดตั้งกับทาง SCG นะคะก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆคือตอนแรกก็คาดหวังประมาณนึงแต่อันนี้มันก็คือเกินเกินความคาดหวังอะค่ะว่าโอเคไม่ต้องมากังวลว่าเก็บงานเรียบร้อยไหมคือระหว่างที่เขาดำเนินการก็คือเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกขั้นตอนตั้งแต่แบบเซลล์มาคุยดูสถานที่จนวันที่คุยกันไว้ว่าประมาณเท่านี้วันก็คือเสร็จเร็วกว่ากำหนดด้วยซ้ำแล้วก็เก็บงานเรียบร้อยผลที่ได้ก็คือชีวิตดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ค่ะก็ขอแนะนำใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะคะแบบข้างห้องเหมือนไลฟ์สไตล์ต่างจากเราด้วยเวลาหรือด้วยการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีเสียงหรือทางเราเองที่มีเสียงดังไปหาเขาก็เลือกตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยค่ะคุ้มค่าด้วย